สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ อยู่กับมิวนะคะ ที่ช่องเจมิวขายฟอร์ดค่ะ กับช่อง YouTube Channel นั่นเองนะคะ กับฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นั่นเอง วันนี้นะคะมิวอยู่กับรถนะคะ เตรียมส่งมอบเลยนะคะสำหรับ Everest Titanium ขับ 2 สีขาวมุกละหล่อคันนี้เลย นี่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Everest Titanium ขับ 2 Bi Turbo Gear Auto 10 Speed นะ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 1,736,000 บาทนะคะ แต่ราคานี้ขอบอกนะคะว่ายังไม่รวมในส่วนของตัวชุดแต่งรอบคันนะคะ เดี๋ยวมิวจะพาพี่ๆชมทีละจุดเลยนะว่าคันนี้นะคะมีแต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย นี่เลยนะคะ ด้านหน้านะคะก็จะพบกับในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ FORD นะคะ ตัวหนังสือสีดำล้วนแบบนี้เลยนะคะหล่อๆแบบนี้เลยสำหรับกระจังหน้าแรปเตอร์ของเรานะ คันนี้ก็ใส่ในส่วนของตัวไฟสิวนะคะ เป็นไฟ mini light สีส้มเรียงกัน 3 จุดนั่นเองนะ พร้อมกับตัวอักษรนูนเอเวอเรสต์แบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ สีขาวตัดกับสีดำดูเด่นมากๆเลยนะคะ พร้อมกับในส่วนของตัวไฟนะคะ ก็จะเป็นไฟ ตัว C นะคะล้อมรอบไฟ LED นั่นเองนะคะ หรือว่าสัญลักษณ์ C แคมมิวก็ใส่ในส่วนของตัวครอบไฟแบบดำด้านให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะมิวใส่ในส่วนของตัวชุดวิกเตอร์ให้ลูกค้านะคะ จะเป็นชุดวิกเตอร์รอบคันนะ ประกอบไปด้วย 6 ชิ้นก็คือมีสเกิร์ตด้านหน้า สเกิร์ตด้านหลัง แล้วก็ซุ้มล้ออีก 4 ชิ้นนะคะ เป็นไงคะ ดูหล่อและลงตัวมากๆเลยนะคะ สีขาวตัดด้วยสีดำแบบนี้เลยนะคะ เซ็นเซอร์หน้า 4 จุด หลัง 4 จุดพร้อมกับกล้องรอบคัน 360 องศานั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะมิวก็ใส่ในส่วนของตัวคิ้วนะคะเป็นซุ้มล้อแบบนี้เลยนะคะสำหรับชุดวิกเตอร์นะคะเขามาพร้อมกับชุดวิกเตอร์เป็นซุ้มล้อแบบมีหยักแบบนี้เลยนะคะ สีดำแบบมีหยักหล่อๆเลย สัญลักษณ์ด้านข้าง Bi Turbo นะคะเกียร์ออโต้4 speed นั่นเอง เดี๋ยวมาดูแม็กและยางกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะช่วงล่างก็ใส่ในส่วนของตัวแม็กนะนี่เลยนะคะ ถือว่าเป็นแม็กเทพก็ว่าได้นะสำหรับแม็กเวสนะคะ VAGE นั่นเองเนาะนี่นะคะสำหรับแม็กเวสก้านดำนะคะ เหมือนคล้ายๆลายก้ามปูหล่อๆแบบนี้เลย ใส่ยางหล่อๆสำหรับยาง Toyota Open Country 275/55 R20 นะคะ ดอกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ หล่อมากๆเลย คันนี้นะคะไม่ได้ยกนะ ก็คือว่าปกติเห็นไหมคะ เขาจะพอดีกับซุ้มล้อเลยนะ ตัวนี้ก็ไม่ติดนะคะ นี่คือเราดูให้เรียบร้อยแล้ว สัญลักษณ์ด้านข้างไทเทเนียม กระจกมองข้างของรุ่นไทเทเนียมเขาจะเป็นตัวโครเมียมนะ พร้อมกับกล้อง ตรง ใต้หูช้างอีกนะคะ 360 องศา เบ้ารองมือจับกันสาดฟิล์มติดตั้งให้เรียบร้อยนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับด้านหลังก็ใส่ในส่วนของตัวครอบไฟแบบดำด้านแบบนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นไงคะหล่อสุดๆเลยสำหรับคันนี้นะอ่ะนี่เลยนะคะ ตรงด้านท้ายนี่สามารถใส่เป็นไฟวิ่งเพิ่มเติมได้นะคะ ตัวไฟคาดเอวนะ ตรงนี้ถ้าเวลาเขาเรียกนะเวลา สตาร์ทรถนะคะ เวลาเปิดไฟไฟตรงนี้จะติดสามารถใส่เพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าชอบเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านหลังนะคะชุดวิกเตอร์นี่เลยที่มิวบอกนะ นี่ด้านหลัง แล้วก็ใส่เป็นตัวท่อเลข8นะคะ หรือว่า Infinity นั่นเองนะคะ สื่อถึงความร่ำรวยแบบไม่รู้จบนั่นเองนะคะ เป็นไงคะ หล่อสุดๆเลยสำหรับ Everest Titanium สีขาวมุกของเรา อยากแต่งแบบนี้หรือว่าแต่งแบบไหนนะคะ เจมิวจัดให้เลยนะคะ เพียงแค่ทักมาใน inbox หรือว่าโทรมาเลยสายด่วนที่เบอร์ 085 329 5711 นะคะ มิวรับสายไว้และที่สำคัญนะคะ ยินดีแนะนำโปรโมชั่น และเรื่องดอกเบี้ยรวมถึงเรื่องการแต่งรถหล่อๆเลย มีไฟแนนซ์บริการถึงบ้านนะคะเซ็นเอกสารถึงบ้านแล้วก็พร้อมกับบริการส่งรถถึงบ้านเลยนะคะ อยากได้โทรมาเลยนะคะ 085 329 5711 นะ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวฝากกดติดตามกด Subscribe แจ้งเตือนด้วยนะ เดี๋ยวมีคลิปดีๆ คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกัน วันนี้มิขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่ๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย